أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بنفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความเมตตา ขอความโปรดปราน ขอความกรุณาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ประสบกับพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่กำลังติดตามชมรายการวันนี้อยู่นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ เราได้มาพบปะกันอาทิตย์ละครั้งในช่วงตี 5ของวันเสาร์นะครับ ก่อนซุบฮ์ และก็วันอาทิตย์ 7 โมงเช้า ก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอขอบคุณพระองค์ ขอระลึก ขอการซิกรุลลอฮ์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ให้ผู้ใหญ่ใจดีคอยติดตามชมรายการ ขณะนี้การต่อเติมมัสยิดก็พัฒนาไปถึงการตั้งโดมบนดาดฟ้าชั้นที่ 2 ช่างกำลังผูกเหล็กอยู่ครับ พี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เราก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำโดม ซึ่งประกอบไปด้วยการตั้งรางร้าน ตั้งแต่ชั้นพื้นนะครับ ตั้งไปจนถึงขอบของโดมดาดฟ้า และก็ต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งในการประกอบในการผูกเหล็ก เพราะว่ามันสูงประมาณ 7 เมตรนะครับ ฉะนั้นผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ 9270452735 และหรือการบริจาคช่วยเหลือในการต่อเติมมัสยิด 9270827477 2 กรุงไทย ท่านก็สามารถเลือกบริจาคได้ตามความสามารถของพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายๆของเดือนรอญับนะครับ ก็จะใกล้เข้ามาอาทิตย์หน้าคงจะเป็นถึงจะเข้าเดือนชะบัน พี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็อยากให้ท่านได้พบกับคุณวุฒิ หมาอาดัมก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ต้องขอชุกรขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่ให้โอกาสผมฮะยีดาวุฒ วาวุฒ หมัดอาดัมนะครับ ได้มีโอกาสมาพบกับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม พี่น้องผู้ศรัทธานะครับ ในรายการพิเศษนะครับ ผ่านท่านอิหม่ามฮานาฟี หรือว่าอาจารย์ชวลิต ปิ่นสุวรรณนะครับ ที่ได้มาให้โอกาสผมนะครับ ได้มาร่วมแจมร่วมสื่อสารนะครับ ในภารกิจที่พิเศษนะครับ การงานของอัลเลาะห์ตะอาลา นั่นก็คือการสร้างบ้านของอัลเลาะห์ตะอาลา ในภารกิจมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาห์นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของภาระของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาห์ที่ได้ถูกแจ้งสื่อสารไปยังท่านผู้ฟังท่านผู้ชมพี่น้องผู้ศรัทธา โดยท่านอิหม่ามฮานาฟี อาจารย์ชวลิต ปิ่นสุวรรณนะครับ ทุกๆสัปดาห์นะครับ ก็ขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ตอบแทนความดีให้กับพี่น้องผู้ศรัทธาที่ได้ร่วมบริจาคนะครับ ได้ร่วมในภารกิจของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาห์นะครับ สองภารกิจนะครับที่จะเน้นย้ำก็คือสองภารกิจสองบัญชีนะครับ บัญชีในเรื่องของปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาห์นะครับ 9270452735 ธนาคารกรุงไทย และเพื่อการต่อเติมอาคารมัสยิดนะครับ 927082477-2 ธนาคารกรุงไทยนะครับ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาที่จะนับถอยหลังต้อนรับรอมฎอนใกล้จะถึงแล้วเช่นกันนะครับ ช่วงนี้เป็นโอกาสของพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆคนนะครับ ช่วยกันขอดุอา ช่วยกันขอความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลา และโดยเฉพาะภารกิจในการทำความดีกับมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาห์ในขณะนี้นะครับ ที่อาจารย์ชวลิต ปิ่นสุวรรณ อิหม่ามจะได้ถอดรหัสทำความเข้าใจในพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าอัลเลาะห์ตะอาลา ในเรื่องของคุณค่าของการร่วมบริจาคร่วมภารกิจของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาห์นะครับ ตามแบบอย่างของท่านบรมศาสดานบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ ก็เป็นโอกาสดีอย่างคุณนุช ที่เรามีโอกาสได้มานำเรียนเรื่องต่างๆของมัสยิดให้พี่น้องได้เข้าใจ และให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการบริจาคในการสร้าง เพราะว่ามัสยิดเนี่ย เราก็ทราบอยู่แล้วว่ามัสยิดเนี่ยทั่วโลกนะครับ และก็มัสยิดทั่วประเทศเนี่ย มัสยิดบางมัสยิดเนี่ย บางประเทศเนี่ย รัฐบาลก็รับผิดชอบหมด อาทิเช่น บรูไน หรือมาเลเซีย
ซาอุดิอาระเบีย
หรือกลุ่มประเทศอาหรับทั้งหมดเขา รัฐบาลขอรับผิดชอบและหรือเราไม่ก็คนรวยสักคนหนึ่งรับผิดชอบคนเดียว หรืออาจจะมีพรรคพวกมา มีส่วนร่วมด้วยในการสร้างมัสยิด เพราะการสร้างมัสยิดเนี่ยในประเทศต่างๆเนี่ยเขา มันทำด้วยความอลังการ ไม่ว่าจะเป็นเสาไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างไม่ว่าจะเป็นลาย สลักต่างๆเนี่ยนะครับประตูหน้าต่างเนี่ยเขาทำอย่างดี ซึ่งต้องใช้งบประมาณมาก ซึ่ง <coughs> มันต่างกับบ้านเรา เนี่ยถ้าหากว่าใครจะสร้างมัสยิดเนี่ย ก็จะต้องระดมนะครับบางมัสยิดใช้เวลา 20-30 ปีกว่าจะแล้วเสร็จกว่าจะครบสมบูรณ์ เพราะบางครั้งเนี่ยบางมัสยิดเนี่ยเขาจัดงาน 2-3 ปีครั้ง ซึ่งมันต่างกับทางกทมเขาก็มีโอกาสที่จะจัดปีถึง2 ครั้งก็ได้ แต่ในส่วนของภาคใต้เนี่ยจะทำอย่างนั้นไม่ได้ ก็ต้องดูที่ผู้บริหารผู้ที่จัดการมีความ กว้างขวาง ยาวไกลแค่ไหน อัลฮัมดุลิลละห์เราเนี่ยผมเนี่ยมีโอกาสดี ผมนี่เป็นจังหวะดีที่ได้รับโอกาสจากอาจารย์ยูซุฟและคณะผู้บริหาร ให้เข้ามาอยู่อาทิตย์ละครั้งในช่องรายการทีวีดาวเทียม ก็เป็นโอกาสดี ฉะนั้นพี่น้องก็จะเห็นได้ว่าทุกตอนที่ผมพยายามนำเรียนเรื่องราวต่างๆผมก็จะพยายามบอกถึงว่าการสร้างไปถึงไหนแล้วเริ่มจากตรงไหนไปตรงไหน และพี่น้องก็บริจาคเข้ามา เงินที่เราได้จากของพี่น้องเนี่ยแหละที่พี่น้องบริจาคเข้ามาทั่วประเทศนี่แหละ ที่สามารถที่จะก่อสร้างต่อเติม องค์คาพยพของมัสยิดได้ เพราะถ้าหากว่าเราไม่มีตรงนี้ เราคาดว่าผมก็คงจะลำบากขนาดหนัก เพราะแต่ละเรื่องถ้าหากว่าเราแม้แต่ เรื่องของการเลี้ยงน้ำชา ยามเช้าหรือเดือนละครั้งเนี่ย ก็ต้องนำเรียนบอกกล่าวเดินบอกแขกให้มาร่วมกินน้ำชา สมมติเราบอกไป100 คน อาจจะมาจริงๆแค่50 คนหรือ30 คนอย่างนี้เป็นต้น น้ำชาก็ไม่ได้มากอะไรนะครับก็แก้วหนึ่ง10 บาท ไอ้ขนมนมเนยพี่น้องก็มากินแล้วก็บริจาคกันคน50 บาท คนที่ใจกว้างหน่อยคนที่มีฐานะมั่นคงหน่อยก็ให้100คนที่มีใจมั่นคงมากๆก็ให้500หรือ1,000 ซึ่งมีจำนวนบุคคลใจกว้างอย่างนี้มีบุคคลจำนวนน้อย ฉะนั้นเราก็พึ่งหวังจากพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามชมรายการ ว่าพี่น้องต้องบริจาคเข้ามา พอเห็นยอดการบริจาคเข้ามาของพี่น้อง นะครับก็อาทิตย์นี้ก็ได้มา 2-3,000 บาท ก็พี่น้องบริจาคเข้ามาคนละ100 500 1,000 ก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าหากว่าเราไปดูประวัติศาสตร์ของ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรื่องของการวะกัฟเนี่ยนะครับ พี่น้องก็จะเห็นว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะตุลอาลอิมรอนอายะห์ที่92ว่า ลันตะนาลุลบิรอฮัตตาตุนฟิกูมิมมาตุฮิบบูน วะมาตุนฟิกูมินชัยอินฟะอินนัลลอฮะบิฮิอะลีม พวกท่านจะยังไม่ได้รับความดีจนกว่าพวกท่านจะบริจาคสิ่งที่พวกท่านรักเสียก่อน และสิ่งใดที่พวกท่านบริจาค แน่นอนอัลลอฮ์ทรงทราบดี นี่คือสิ่งที่อายะห์นี้ประทานลงมา พออายะห์นี้ประทานลงมา ก็มีหะดีษอีกหะดีษหนึ่งซึ่งรายงานจากท่านอานัส รอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าขณะที่ อายะห์อัลกุรอานที่บอกว่าลันตะนาลุลบิรอฮัตตาตุนฟิกูมิมมาตุฮิบบูน พวกท่านทั้งหลายจะไม่ได้ถึงคุณธรรมไม่ได้รับความดี จนกว่าพวกท่านจะต้องบริจาคในสิ่งที่พวกท่านรักเสียก่อน เพราะทุกคนเนี่ยมีความรัก มีความหวงแหนเงินทรัพย์สินของตัวเอง ในการที่จะบริจาคคิดแล้วคิดอีกคิดต่อไปคิดมาก ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยประทานอายะห์นี้ เพื่อที่จะเน้นให้เห็นถึงคุณธรรมให้เห็นถึงความดี ว่าถ้าหากว่าพี่น้องของเราได้บริจาค ได้ทำการดูแลในส่วนเหล่านี้ และเขาบริจาคในสิ่งที่เขารัก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตระหนักดีและก็ทรงทราบดี และเขาก็จะได้การเพิ่มพูนอย่างมากมายในส่วนเหล่านี้ เพราะนั้น <coughs> ขอมาอัพกับ พออายะห์นี้ประทานลงมาอบูตัลฮะ ก็มายังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ โอ้ศาสนทูตของอัลลอฮ์ ยะกูลุตะบารักวะตะอาลาฟีกิตาบิฮิอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในคัมภีร์ของพระองค์ว่า ลันตะนาลูบิรรอฮัตตาตุนฟิกูมิมมาตุฮิบบูนอบูตัลฮะบอกว่าแท้จริงเนี่ยสิ่งที่ฉันรักที่สุดก็คือ ไบรูฮะ ก็คือสวนสวนหนึ่งนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยไปพักร่มเงา และก็ดื่มน้ำในสวนนี้ แล้วก็เขา ก็บริจาคสวนนี้ให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกหะดีษอีกหลายจำนวนมากที่บ่งบอกถึง บรรดาสาวกที่มีฐานะดีและก็นำสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่มีคุณค่า มาให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลก็บอกว่าสิ่งที่ ท่านให้มาเนี่ยเป็นวะกัฟ และก็ผลิตผลท่านก็เอาไปบริหารแจกจ่ายให้กับคนยากคนจนคนที่ขัดสน หรือในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหรือถ้าว่าเราเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบัน ในสังคมมุสลิมในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีคนรวยอยู่เป็นจำนวนมาก มีฐานะดีเป็นจำนวนมาก ถ้าหากว่ามีคน ผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามชมรายการ ก็จะได้เห็นถึงอายะนี้นะ เขาอาจจะมีที่ทางอยู่เป็นจำนวนมาก ที่ซื้อเก็บเอาไว้ เก็งกำไรนะ เขาอาจจะยกให้กับองค์กร มูลนิธิไม่ว่าจะเป็น สถานีวิทยุดาวเทียมที่มีมูลนิธิ และหรือมีสถาบันการศึกษา ยกให้กับสถาบันการศึกษาเพื่อจะเอาผลผลิตเหล่านั้นมา รับเลี้ยงนักเรียนนักศึกษาเรื่องอาหารการกิน และหรือท่านอาจจะ มาดูแลมัสยิดสุลต่าน เพื่อให้ผมจัดการในเรื่องของผลผลิตเหล่านั้น ให้มาดูแลคนยากคนจน เพราะคนในพื้นที่ผมเนี่ย คนจนเนี่ยเยอะมากก็ประมาณ 70-80% เนี่ยคนที่หาเช้ากินค่ำนะครับ เพราะคนในพื้นที่เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจว่า คนเหล่านี้ เหมือนกับเราพูดแล้วคือไม่มีที่อยู่ไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีที่ทำกิน ก็มาอาศัยพัก แรม ทำอยู่ในที่ดินของรัฐของกรมศิลปากร บางส่วนก็อยู่ในกรมของกรมธนารักษ์ นะครับก็ไปเช่าของรัฐอยู่ ซึ่งไม่มีก็เช่ามาก็เป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็ทำบ้านไม่ใช่แบบถาวร แล้วก็ไม่มีที่ทำกินคำว่าที่ทำกินก็คือมีสวนยางมีที่ปลูกผักปลูกผลไม้ แต่คนอาเซียแบบนี้ ไม่มีในส่วนเหล่านั้นเลย ตื่นขึ้นมาก็จะต้องไปหาแรงงานรับจ้างแรงงานทั่วไป ทำงานก่อสร้าง ขายของขายขนม ขายพวงมาลัยตามสี่แยก หรือไม่ก็เป็นพนักงาน รับจ้างชั่วคราวใครมาจ้างว่าอะไรก็ไปขุดดิน ไปแบกหามไป ยกไม้อะไรก็แล้วแต่ เสร็จแล้วเขาก็ให้ค่าตอบแทน ซึ่งมันต่างกับพี่น้อง มุสลิม พื้นที่อื่น เนี่ยพี่น้องประชาชนเขามีที่อยู่อาศัย แล้วก็มี ที่ทำมาหากินก็มีที่มีสวนยางมีที่ว่างสำหรับเลี้ยงสัตว์สำหรับปลูกการเกษตร แต่ในคนในพื้นที่ของเราเนี่ย ภูมิศาสตร์เนี่ยข้างหน้ามัสยิดมันติดทะเล แล้วก็ข้างหลังมัสยิดก็เป็นภูเขา ซึ่งมันก็ไม่มีที่อะไรที่สำหรับการเพาะปลูกสำหรับปลูกยางอะไรก็ไม่มี แล้วก็มันมีโบราณสถาน ที่ในยุคของเจ้าเมืองก่อนดาโตะมุกรได้ก่อสร้าง บ้านแปลงเมืองเอาไว้ เราก็ได้รับเรื่องของโบราณสถานเข้ามา แต่เราก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไร เพราะว่าการพัฒนาก็ไม่มีอะไรที่มันดูแลมันดีขึ้น ฉะนั้นผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ติดตามชมรายการนะครับเราก็มุ่งหวังจากพี่น้องอย่างเดียวที่พี่น้องติดตามชมรายการ พี่น้องก็บริจาคเข้ามา 9270452 735 กรุงไทย หรือไม่ก็ 9270824 772 ในเรื่องของการต่อเติมมัสยิด เพราะเราก็มุ่งหวังจากความเมตตาของพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับคุณ
ครับ หมายเลขบัญชีนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านทุกคนนะครับ ก็สามารถที่จะ บริจาคสนับสนุนนะครับในภารกิจของมัสยิดสุลต่านสุลมานชานะครับนี่คือการงานของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับที่เราได้รับทราบนะครับจากท่านอิหม่ามฮานาฟีหรือว่าอาจารย์โชลิตปินสุวรรณนะครับเป็นโอกาสดีมากๆนะครับสำหรับผู้ศรัทธาที่เราได้รับฟังได้ยินได้รับการสื่อสารนะครับก็เป็นบททดสอบที่เราจะบริจาคสิ่งรักนะครับบริจาคสิ่งรักนั่นคือริสกีสินทรัพย์นะครับที่จะ เข้ามา ในภารกิจของมัสยิดสุลต่านสุลมานชานะครับ2บัญชีนะครับ 9270452 735 ธนาคารกรุงไทยนะครับนั่นคือปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลมานชาและก็ เพื่อต่อเติมมัสยิดนะครับอีกบัญชีหนึ่ง 9270824 77-2 ธนาคารกรุงไทยนะครับเพราะฉะนั้นในห่วงช่วงเวลาที่เราได้รับทราบข่าวดีๆอย่างนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ ทุกท่านทุกคนนะครับมีบัญชีนะครับอยู่ผูกอยู่กับในโทรศัพท์นะครับสามารถที่จะกด ในการบริจาคแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้อง เหมือนเมื่อก่อนนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับตามอัตภาพตามความเหมาะสมแล้วก็เป็นห่วงช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับในการนับถอยหลังเข้าสู่เดือนรอมฎอนและก็ ในส่วนของบริบทของ มัสยิดสุลต่านสุลต่านชาที่อิหม่ามฮันนาฟีอาจารย์ชวลิตปินสุวรรณนะครับได้ชี้แจงกับพี่น้องผู้ศรัทธานะครับมันเป็นบริบทพี่น้องเนี่ยนะครับก็มีความยากลำบากในตรงนี้นะครับก็เชื้อเชิญไปอย่างพี่น้องขออัลเลาะห์ตะอาลานะครับได้ตอบแทนความดีผู้ใหญ่ใจดีผู้ศรัทธาทุกคนนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีการบริจาคกันมาเรื่อยมาแต่ก็ภารกิจก็ยังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์นะครับ อายะที่195บอกว่า วะอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอันฟิกูฟีซะบีลิลลาห์ ท่านทั้งหลายจงบริจาคในวิถีทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นคุณวุฒิการบริจาคในวิถีทางของอัลลอฮฺเนี่ยซึ่งมีวิถีทางมากมายนะครับประการหนึ่งก็เช่นการวะกัฟญาริยะห์การก่อสร้างมัสยิดเนี่ย ซึ่งมีพี่น้องติดตามชมรายการ ได้ทราบถึงคุณค่าของมันอย่างมากมาย และหรือในวิธีทางของอัลลอฮ์เราดูแลคนยากคนจนนะครับเราจัดถุงยังชีพ สัก9ถุง10ถุงนะครับหรือถุง2ถุงก็แล้วแต่ ไปให้คนที่เราเห็นถึงเขาประสบความยากลำบาก หรือไม่ก็เป็นญาติของเราเองที่ฐานะลำบากไม่มั่นคงเนี่ย เราก็พาไปดูแลเขา และหรือ ญาติที่มีเด็กกำพร้าอยู่นะครับ เราก็ไปดูแล เพราะว่าคนที่มีฐานะมั่นคงเนี่ยเขาก็มีญาติพี่น้อง ซึ่งมีอยู่จำนวนมาก ในจำนวนญาติพี่น้องบางคนเนี่ยก็ไม่ คนที่ลำบากนะเขาบางคนเนี่ยมีศักดิ์ศรีมีเกียรติ ไม่กล้าขอ ไม่กล้ามาแสดงเจตจำนงจะขอบริจาค แต่เมื่อเราเนี่ยมีจิตสำนึก ว่าเราได้ริสกีมา เรายังมีญาติอยู่กลุ่มหนึ่งที่ลำบาก เราก็น่าที่จะไปดูแล ในส่วนเหล่านี้ในเรื่องของซาบิลิลละ และหรือเราอาจจะฟังรายการ ว่ามัสยิดนั้นมัสยิดนี้มีความต้องการ บางมัสยิดก็เขาก็มีความพร้อมอยู่แล้ว แต่เขาก็อยากที่จะให้มันสมบูรณ์ขึ้นไปอีก นะครับ อยากจะทำโครงการนั่นอยากจะทำโครงการนี่ อาทิเช่นในช่วงหน้ารอมฎอนเนี่ยเขาจะมีการจัดโครงการละศีลอด ก็เรา ส่วนหนึ่งน่าจะมีส่วนร่วม ในการเสนอว่าฉันขอมีส่วนร่วมสักคืนหนึ่ง หรือสักครึ่งหนึ่งของบุคคลที่มาร่วมละศีลอดจำนวนเป็นร้อย เราก็มีโอกาส เพราะว่าถ้า100 คนเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินเป็นหมื่น นะครับหมื่นกว่า 10,000 ถึง 50,000 หากว่าเรา ใช้แพะใช้เนื้อใช้ไก่เนี่ยนะครับทำอาหารอย่างดีให้กับการบริจาคให้กับการทำอาหารให้กับคนละศีลอด และหรือไม่ก็ท่านเห็นถึงอะห์ลีมัสยิด อะห์ลีมัสยิดก็คือคนที่มาละหมาด 5 วักตูซึ่งมาไม่เคยขาด ถึงเสียงอาซานเข้ามาเสียงอาซานเข้ามา แต่ละมัสยิดก็จะมีอยู่ประมาณ10 คน 20 คนซึ่งเป็นขาประจำของมัสยิด คนเหล่านี้รักษาฟัรดูกิฟายะห์ เพราะถ้าว่าคนทั้งหมู่บ้าน ไม่มาเลยมันที่มัสยิดเนี่ย วักตูนั้นคนทั้งบ้านก็จะได้รับบาปกันทั้งหมู่บ้าน แต่คนที่เป็นอะห์ลีมัสยิดคนที่เป็นสมาชิกของมัสยิดเนี่ย คนเหล่านี้ดูแล แต่คนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่ฐานะลำบาก บางคนก็พ่อไม่บางคนก็ ชายชรา บางคนก็เป็นคนที่วาระถึงเวลาก็มานั่งละหมาดมานั่งซิกรมานั่ง กล่าวอ่านมาอ่านอัลกุรอาน นะครับก็ดูแล้วก็ น่าชื่นชมนะครับ หากว่ามันเป็นอย่างนี้ เราในฐานะที่มีความมั่นคงเนี่ย เราก็น่าบางครั้งน่าจะจัดอาหาร ข้าวกล่องก็ได้ หรือไม่ก็ซื้อข้าวมันมา ให้กับคนเหล่านี้แจกคนเหล่านี้คนละกล่องคนละกล่อง เพื่อจะให้คนเหล่านี้มีกำลังใจขึ้นในการมาละหมาด อย่างน้อยก็เป็นริสกีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้เห็นว่าอัลลอฮฺเนี่ยทรง คุ้มครองดูแลให้คนที่มีฐานะมั่นคงมาดูแลคนที่เป็นอะห์ลีมัสยิด ก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า มัสยิดทั่วประเทศเนี่ย ก็จะมีอะห์ลีมัสยิดเนี่ยคอยมาดูแล และคนที่เป็นอะห์ลีมัสยิดเนี่ยคอยกวาดขยะ คอยดูแลห้องน้ำคอยดูแลอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันชำรุดและก็ ติดตั้ง บางคนนี่เป็นช่าง นะครับก็ช่วยดูแลกันอยู่ ฉะนั้นผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับมัสยิดสุลต่านก็กำลังต่อเติมกำลังที่จะก่อสร้าง และมัสยิดสุลต่านก็ยังมีหนี้อยู่ที่จะให้พี่น้องช่วยกันบริจาคเข้ามา 927 045 2735 ธนาคารกรุงไทย และหรือในช่วงของการต่อเติม นะครับ 927 082 4772 ท่านก็บริจาคเข้ามาได้ ผมมีกำลังใจอยู่ณเวลานี้เพราะพี่น้องไม่เคยทอดทิ้ง พี่น้องบริจาคเข้ามา ทุกครั้งที่ติดตามชมรายการ บางครั้งตี 5เนี่ยพอรายการเปิดเนี่ยพี่น้องก็บริจาคเข้ามาแล้วก็โทรเข้ามาบอก บางคนก็ไม่โทรมาแต่ก็บริจาคบางคนก็โทรมาบอกว่าจะบริจาค ยอดเท่านั้นเท่านี้นะครับอาจจะเป็นโอนเลยทางโทรศัพท์หรือไม่ก็วันจันทร์อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ ก็อยากที่จะวิงวอนนะครับให้พี่น้องผู้ใหญ่ใจดี ที่มีกำลังดีมากๆมีฐานะดีมั่นคงนะครับบริจาคเข้ามาสักก้อนหนึ่งนะครับเผื่อผมจะได้ปลดหนี้ในส่วนที่ยังคงค้างอยู่จะได้แล้วเสร็จ นี่คือความมุ่งหวังที่เรา ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้อัลลอฮฺเนี่ยทรงดลใจผู้ใหญ่ใจดีสักท่านหนึ่ง พอเราบอกว่าลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์ ท่านทั้งหลายอย่าท้อแท้ อย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากอายะห์นี้ผมยึดมั่นมาตลอดว่าทุกอย่างเนี่ยอัลลอฮฺทรงช่วยเหลือ ไม่ว่าเราจะลำบากแค่ไหนแต่อัลลอฮฺทรงช่วย ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีจากทั่วประเทศก็บริจาคเข้ามา มันทำให้เราได้ขยับขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้าได้ เรามุ่งหวังว่าเดือนรอมฎอนนี้ การละหมาด ตะเราะวีห์ละหมาดญะมาอะห์เราจะใช้มัสยิดชั้นล่าง นะครับชั้นล่างเผื่อว่าคนที่สูงอายุคนสูงวัยจะได้ไม่เจ็บหัวเข่าเดินไปชั้นบน นี่คือความมุ่งหวังนะครับฉะนั้น ยังมีเวลาอยู่ประมาณ สัก40กว่าวันจะถึงเดือนรอมฎอน ก็อยากจะให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามาเราจะได้ขยับเต็มที่ในการก่อสร้างเพื่อมันทำให้มันเร็วขึ้นและจะได้พัฒนาเร็วขึ้นครับคุณ
ครับเป็นโอกาสมากๆนะครับเพราะว่า มัสยิดเนี่ยนะครับในประเทศไทย ไม่ได้มีงบประมาณจากทางราชการนะครับไม่เหมือนกับมัสยิดในกลุ่มอาหรับโลกตะวันออกกลางหรือในหลายๆประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสมากๆนะครับบุคคลธรรมดาอย่างพวกเราผู้ศรัทธาได้มีโอกาสในการบริจาคสร้างบ้านของอัลเลาะห์ตะอาลาและโดยเฉพาะภารกิจของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาในขณะนี้ช่วงเวลาที่จะต้อนรับรอมฎอนนะครับโอกาสเป็นของพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังในช่วงท้ายรายการในขณะนี้นะครับบัญชีปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชานะครับ 9270452735 ธนาคารกรุงไทยนะครับและเพื่อการต่อเติมมัสยิดนะครับ 927082477-2 ธนาคารกรุงไทยนะครับที่ เตรียมความพร้อมเตรียมลานนะครับในต้อนรับรอมฎอนในการละหมาดของพี่น้องในเดือนรอมฎอนที่อาจารย์จวิทย์ ปิ่นสุวรรณได้แจ้งสู่ท่านผู้ชมพี่น้องผู้ศรัทธาในขณะนี้ครับอาจารย์ครับ
ก็อายะต่อมาในอายะเดียวกันที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องไปแล้วก็ ที่บอกว่าวะอังฟิกูฟีซะบีลิลลาห์วะลาตุลกูบิไอดีกุมอิลัตตะฮลุกะ และจงอย่ายื่นมือของพวกเจ้าถลำลงไปในความหายนะ วะอัซินูและพวกท่านทั้งหลายจงทำความดีเถิด อินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุฮซินีนแท้จริงอัลลอฮ์ทรงพอพระทัยผู้ที่ทำความดีทั้งหลาย ฉะนั้นผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ไอ้คำว่าวะลาตุลกูบิไอดีกุมอิลัตตะฮลุกะ ท่านทั้งหลายอย่านำทรัพย์สินของพวกท่าน ไปสู่ความหายนะ อาจจะเป็นการนำไป ช่วยเหลือหรือไปทำอย่างอื่นที่มันก่อให้เกิดความเสียหาย มากมาย เพราะว่าการทำงานการใช้ชีวิตอยู่ มันมีทั้งดีและไม่ดี ในสิ่งที่ดีเราก็รอบคอบ เราก็ลงทุน เราก็ทำงานอย่างเต็มที่ ในสิ่งที่ฮาลาลัน ตัยยิบัน ในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงอนุมัติ และเป็นสิ่งที่ดี วะอาซินูอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำชับว่าจงทำในสิ่งที่ดีเถิด อินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุฮซินีนแท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่มีคุณธรรม ผู้ที่ทำความดีทั้งหลาย พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับท่านติดตามชมรายการของมัสยิดสุลต่านมาตลอด ท่านก็ได้เห็นถึงความคืบหน้าความเจริญก้าวหน้า อันนั้นก็ได้มาจากที่พี่น้องได้เกื้อหนุนได้อารีได้อาทรกับมัสยิดได้มีส่วนร่วม กับมัสยิดสุลต่านมาตลอด ก็อยากจะให้พี่น้องได้อุ้มชูได้เชิดชู มัสยิดต่อไป นะครับให้มันแล้วเสร็จ ก็อยากจะให้พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน บริจาคเข้ามา 927 045 2735 หรือ 927 082 4772 ก็ได้นะครับก็อยากให้พี่น้อง ขยับหัวใจของพี่น้องพัฒนาหัวใจของพี่น้องให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อไปครับ ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่ามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุณเวลาเราหมดแล้ว
ครับ
ก็ผมอิหม่ามฮานาฟีอิหม่ามชาวลิตกับคุณมาอาดัมจะต้องจากลากับพี่น้องไปก่อน นะครับขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะครับมีอีหม่านมีตักวามีอิคลาสเป็นคนที่มีใจดีอย่างนี้ตลอดไป และจะได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจันฟิรดอสนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุม
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์